คนมันยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูด มันยังไม่สว่าง คือมันมีปัญญาครบหมดแล้ว นะฮะ เราเรียนรู้มาหมดแล้ว ปัญญามันเต็มหมดแล้ว แค่มันไม่สว่าง มันรอปัญญาตัวเดียว ปัญญาที่จะทำลายตัวสัตว์นะตัวตัณหานะ นะฮะ สัตว์หมดไปเลย ถ้ามันสว่างตรงนี้นะ แต่ไอสัตว์ตัวเนี้ย มันจะตามหาปัญญาอีกตัวหนึ่งแบบที่เราเคยใช้กันนั่นแหละ นั่นแหละฮะ มันเลยเกิด มันเลยมีสัตว์อยู่ สัตตนังอยู่ มีอัตตาตัวตนอยู่ ถ้ามันสว่างตรงนี้เมื่อไหร่ที่ผมพูดเนี่ย ไม่ต้องหา ใครพลิกได้ตรงนี้ใครสว่างสัตว์มันจะหายไปหมด ไอสัตตนังตัวเนี้ยหมดการเกิด แล้วเราจะสว่างนั้นนะ มันเหมือนเนี่ย ป้าเอา มนุษย์แม่งทั้งโลกเอาไปรวมไว้ในถ้ำแล้วโยนระเบิดลูกเดียวอะลงไปตู้มเดียวอะ หายเกลี้ยงอะ เห็นไหม แบบไม่ต้องไปนั่งยิงกันทีละหลบซ่อนๆเอาแม่ง หลอกมนุษย์มาทั้งโลกอ่ะเอาไปไว้อยู่ในรูอะไรสักอย่างไปรวมกันอยู่แล้วโยนระเบิดลูกเดียวอ่ะ ตายหมดเหมือนกันแหละ ไอ้แสงสว่างตรงนั้นแหละ เพราะไอ้สัตว์ตัวนี้มันมืดบอดอยู่มันจะค้นหาค้นหาค้นหา มันคิดว่ามีปัญญาอะไรที่มากกว่านั้นมีคุณวิเศษมีต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่นั่นแหละ ตัวเนี้ย ถึงมันรู้เก่งขนาดไหนอ่ะ มันก็ได้แค่ความรู้อยู่ตรงนั้นไอ้สัตว์ตัวเนี้ย ผมบอกมีธรรมะอยู่นั่นแหละมันยึดในธรรมอยู่นั่นแหละ สัตว์ที่มันหลงอยู่นะหลงในธรรมมันก็จะยึดในธรรมนะผมจะบอก สัตว์ที่มันหลงโลกมันก็จะยึดทางโลก นะฮะ พอมันมารู้จักทางธรรมมันจะยึดในธรรมยึดธรรมะยึดตัวมันเองสัตว์ตัวเนี้ย ผมถึงบอกว่าถ้าใครสว่างคุณไม่ต้องไปฝึกปฏิบัติอะไรไม่มีอะไรให้ปฏิบัติไม่มีอะไรให้ฝึกคุณมีปัญญาหมดแล้วผมหยิบยกอะไรขึ้นมานี่รู้หมดเลย แค่คุณไม่สว่างจุดเกิดจุดดับแค่นั้นเอง ถ้าสว่างวาบเดียวเนี่ยเกิดแสงสว่างแห่งปัญญาอีกตัวหนึ่งขึ้นมามันจะเข้าใจทั้งระบบเลย ไอ้ตัวสัตว์จะถูกทำลายตรงนั้นแหละ สัตว์ตัวตนของเราเกิดเพราะสัญญาสังขารเนี่ย ที่เรามีปัญญาเนี่ยแต่ปัญญาที่มีอยู่ มันเป็นของสัตตนังที่เรารู้หมดแล้วอ่ะแล้วสัตตนังมันพยายามหาปัญญาหาความสว่างหานิพพานหาอะไรก็ไม่รู้หาความสำเร็จของมันในทางธรรมเนี่ยมันจะสร้างตัวตนอยู่อย่างนั้นแหละ นะฮะ มันเต็มหมดแล้วยิ่งหาก็ยิ่งสะสมไงก็ยิ่งค้นหา นี่คือไม่ยึดในธรรมนะมันจะหาทางออกหาทางหลุดพ้นของมัน ไอ้พวกสัตว์ที่มันยึดในธรรมะนะโอ้มันจะรู้เยอะมันจะเก็บเอาความรู้หมดเลย แล้วมันจะหยิ่งผยองมันจะมีอัตตาเก่ง รู้ไปหมด ผมถึงมาเวลาผมมาคุยธรรมะผมด่าไอ้สัตว์ตัวเนี้ย ไอ้สัตว์ตานังเนี่ย พวกสัตว์ตัวเนี้ยมันยังไม่สว่างถ้ามันสว่างเนี่ยมันจะหมดธรรมะไปเลย นะฮะไม่มีอิติปิโสภควาอรหังสัมมานู่นนี่นั่นโอ้ยฝึกสติหายหมดแหละ มันจะนั่งเขกบาลตัวเองอย่างเงี้ย นะฮะ นะฮะสัตว์ตัวนี้มันจะไม่เข้าใจมันจะไม่เอาอีกแล้วไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะผมบอกเลยเพราะมันไม่มีสัตว์ตัวนี้ ถ้ามันสว่างแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเป็นปกติ ผมถึงบอก ใครก็ตามที่สว่างจุดที่ผมพูดเนี่ยสัตว์มันจะดับบึ๊บไปเลย สัตว์ตานังตัวนี้ นะฮะ ที่มันไม่ดับมันยังไม่หมดยิ่งรู้ธรรมะเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่หมด ยิ่งรู้ยิ่งมีทิฏฐิมานะยิ่งได้สอนเขายิ่งได้เก่งกว่าเขาอ่ะ ยิ่งบวชเป็นพระเป็นชีเป็นอาจารย์เป็นอะไรยิ่งเก่งกว่าเขาผมมาด่าไอ้สัตว์พวกเนี้ย สัตว์ตานังพวกเนี้ยที่พวกมึงรู้กันเยอะๆสอนกันมึงหลงกันทั้งนั้นแหละ มึงหลงสัตว์อยู่สัตว์ตานังตัวนี้อยู่ถ้ามึงสว่างที่กูพูดเนี่ยแล้วถ้ามึงสว่างเนี่ยมึงจะกราบส้นตีนกู มึงจะบอกเลยมึงจะไม่ยึดถือเลยว่ากูเป็นหายังไงกูจะใส่แบบทรงยังไงก็ตาม มันจะนั่งกล้ากราบผมเลยโอ้โหอาจารย์ ไอ้เรื่องแบบนี้แม่งบอกใครไม่ได้เลยแล้วไปพูดกับใครไม่ได้ ถ้ามันสว่างตรงนั้นนะมันจะเห็นประโยชน์ผมที่สุดเลย มันจะรู้เลยว่า มันไม่ใช่ความรู้อาจารย์ ผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจอะไรแต่ผมสว่างหมดแล้วผมหมดหลงอ่ะ แล้วผมไม่เหลือธรรมะที่ไปสอนใครฉันไม่เหลือธรรมะที่สอนไปกลับไปใช้ชีวิตต้องให้อาจารย์อย่างเดียวด่าสัตว์ตัวเนี้ย ที่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่มันหลงอยู่ นะฮะยิ่งสอนกันเท่าไหร่ยิ่งหลงผมจะบอก ไม่อยากจะว่านะว่ามาหลายแล้วแหละขอว่าอีกที ทั้งโลก ทั้งหมดที่เป็นเจ้าสำนักทุกวันเนี้ย หลงสัตว์ตัวเนี้ยหลงความรู้ยึดมั่นในธรรมอยู่ นะฮะ นั่นแหละมันยึดมั่นในความรู้ คิดว่าใช่ศึกษามาทั้งนั้นแหละ นะฮะสัตว์มันศึกษาจนมันเก่งจนมันมีอัตตาพอกพูนอัตตาทิฏฐิมานะ นะฮะฟุ้งซ่านในอัตในธรรม ผมไม่มีความฟุ้งซ่านในอัตในธรรมผมไม่มีเลยผมไม่มีตัณหาที่อยากจะไปสอนใคร ผมไล่จี้ไล่บี้สัตว์ตัวนี้อย่างเดียว ให้มันสว่างถ้าเมื่อไหร่มันสว่างสัตว์ตัวนี้มันจะ ระเบิด หมายถึงหมดไปเลย ไม่มีการเกิดอีกแล้ว นะฮะเกิดในความจำความคิดความรู้สึกอารมณ์นี่แหละ ตรงนี้แหละในขณะนี้แหละถ้ามันสว่างไอชาติหน้าชาติบ้าบออะไรไม่ต้องไปคุยเอาตัวนี้นะมันจะไม่หลงอยู่ในความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์มันจะหายไปหมดเลย ผมถึงบอกไงถ้าใครสว่างตรงเนี้ย เขาถึงจะศรัทธาผมจริงๆเขาถึงจะกล้ากราบอาจารย์วิทย์แบบสนิทใจ นะฮะถึงจะรู้เลยว่าแม้กระลูกศิษย์ที่มาวันนั้นแหละวันเกิดนั้น พวกคนนู้นเขาเข้าถึงไงเขาสว่างตรงนี้ ข้างในมันหมดเลยลึกๆมันหมดไปเลย สัตว์ตัวนี้มันอยู่ลึก มันไม่มีที่อยู่หรอก นะฮะแต่มันลึกลึกสุดคือละเอียดสุด สัญญาทำงานมันทำงานสัญญาทำงานมันทำงานแล้วไม่มีใครช่วยได้ จนกว่าจะสว่างเองผมมีหน้าที่ชี้ทางแค่นั้น เล่าเรื่องอะไรที่จะ ตีกรอบเข้ามาใครสว่างได้ก็สว่าง นะฮะแล้วจะรู้เลยว่า ไม่เกิดอีกแล้ว หมดละหมดสิ้นสงสัยหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้คิดเอา ไม่มีความรู้อะไร สร้างความรู้ที่จะทำลายสัตว์ตัวนี้ไม่ได้ เพราะความรู้ทุกอย่างศึกษาธรรมทั้งหมดพระไตรปิฎกหรือการฝึกสติฝึกสมาธิฝึกฌานดูจิตดูอะไร เป็นของมันหมดเป็นของสัตว์ตัวนี้หมดเลย มันเก่งสัตว์ตัวนี้มันเก่งจนมันพัฒนาตัวเองเป็นพุทธจำแรงได้อะ นึกออกไหมฮะ มันรู้ทุกอย่างได้หมดอะ มันกอดความรู้มันอะที่ผมบอกว่าใช้ว่าพวกมึงเป็นพุทธจำแรงกันอยู่ มึงเลยแบ่งแยกเลยอย่างนู้นอย่างนี้พอ พวกคุณนะเห็นผมเนี่ยคุณไม่มีวันเข้าใจหรอกสิ่งที่ผมพูดออกไปเพราะคุณยังติดในสัญญาของสัตว์อยู่ นะฮะ ถ้าคุณเจอปัญญาที่แท้จริงมันจะดับสัตว์ตัวนี้คุณจะได้นั่งแต่เขกบาลตัวเอง นะฮะคุณจะคนแรกที่คุณจะเข้าหาคืออาจารย์วิทย์บนโลกใบนี้ นะฮะมาฟังธรรมอาจารย์นี่แป๊บเดียวไทยเลยแหละนี่แหละผมสว่างตรงนี้แหละอาจารย์มันจะเด็ดขาดเลย นะฮะ โอ้โหอาจารย์พูดแล้วทำให้ยิ่งให้ทำให้ผมสว่างเข้าไปอีกอาจารย์ไปรู้เรื่องแบบนี้ได้ไง ก็ผมบอกว่าผมตรัสรู้แค่นั้นเอง ใครจะเลียนแบบกันไม่ได้ผมบอกเลย ใครไปเลียนแบบพุทธเจ้าไม่ได้ใครจะมาเลียนแบบผมต่อให้จำผมมากขนาดไหนเอาสิ่งที่ผมพูดไปไปปรุงไปแต่งเป็นองค์ความรู้อะไรคุณก็หลง นะฮะ ผมตรัสรู้วงจรมาทั้งหมด ของสัตว์ตัวนี้การเกิดของภพภูมิต่างๆ ผมตรัสรู้ตรงนี้ ผมถึงเอามาชี้ทางคน นะฮะแต่คนเห็นภาพลักษณ์ผมแค่นั้นเองผมใช้ชีวิตปกติ มันไม่เหมือนอุดมคติที่คุณฟังคุณไม่มีใครเกิดทันพุทธกาลหรอกเราไม่รู้หรอกว่าพุทธเจ้าใช้ชีวิตยังไงนึกออกไหม มีแต่เขาแต่งขึ้นมา คุณย้อนแย้งในความเชื่อของคุณแค่นั้นเองแต่ คุณไม่ยอมรับในความเป็นมนุษย์ของคุณ นึกออกไหมคุณไปฟังพระไตรปิฎกฟังอะไรที่เขาสอนคุณมาเนี่ยคุณเชื่อว่ามันจะเป็นอีกเรื่องแบบบ้าๆบอๆพิสดารอะไรไปแบบนั้น คุณไม่ยอมรับในความเป็นมนุษย์ปกติของคุณแค่นั้นเองคุณเลยไม่ยอมรับในความเป็นมนุษย์ของผม นะฮะ คุณเชื่อไงคุณเอาความจำความคิดความเชื่อของคุณอะ มาปิดกั้นตัวเองว่าเอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนั้น แค่นั้นแหละผมด่าไอ้คนพวกนี้ว่าพวกมึงอะหลงกันอยู่ แต่พวกมึงไม่รู้ตัวหรอกแต่มึงคิดว่าพวกมึงรู้ กูแม่งเห็นระบบทั้งระบบถึงสมมุติมันขึ้นมา แต่มันมีคนโง่หลายๆคนอยากมาคอมเมนต์อยากมาสอนผม เอ้ยไม่เห็นเลยว่าตัวเองหลงเก่งอยู่คนเดียวเอ้ยเห็นตัวเองหรือยังว่าตัวเองหลงอะไรนะ ยิ่งไอ้ธวัชชัยอะไรอะไรคนหนึ่งผมบอก อุ้ยกูหมดหลงแล้วมึงไม่ต้องมาคุยกับกู กูจะแสดงอะไรท่าทางอะไรกูไม่หลงแล้วกูเห็นสว่างหมดแล้ว กูเอาปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยเพื่อมากระแทกจิตวิญญาณที่มันยังหลงอยู่ของคนบนโลกอย่างเงี้ย คนมันไม่ถึงธรรมผมไง ถ้ามันถึงธรรมผมจริงๆเนี่ยผมบอกเลย ทุกชนชั้นน่ะ ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยใหญ่โตขนาดไหนนะถ้าถึงธรรมผมตรงนี้นะกล้ากราบผมได้สนิทใจผมบอกเลย นะฮะ มันไม่มีอัตตาไง ถึงทำตรงนี้แล้วมาฟังผมแล้วมันใช่อ่ะ นี่แหละคือของจริง ไม่สนจะเป็นยังไงก็ตามเพราะฉะนั้นผมทำลายตัวข้างในไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอก คนมันยังหลงกันอยู่ข้างนอกอยู่ แล้วอีกอย่างข้างในก็หลง ข้างนอกไม่พอหลงข้างในด้วย ไอ้พวกที่ว่ารู้ข้างในยังหลงข้างนอกอยู่นั่นน่ะ ยังหลงแบ่งแยกร่างกายอยู่นะยังหลงแบบนี้ไม่ใช่เลย แล้วจะหมดยุคเนี่ยหยกหมดไปก็คือหมดไปเลย หมดผมเนี่ยพอผมตายก็คือจบเลยนะผมบอกเลย ไม่มีทาง นอกจากจะมีองค์ไหนอ่ะปรากฏขึ้นมาอีกในสมัยไหนเราไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้นี่คือพูดลอยๆขึ้นมาแล้วมาตรัสรู้ตรงนี้แค่นั้นเองแต่จะสอนคนได้เท่าไหร่ก็อยู่ที่ตรงนั้นแหละ ผมบอกเลยคนที่จะเข้าถึงธรรมตรงนี้ผมอ่ะ มีไม่เยอะหรอก นะฮะ เข้าถึงจริงนะ แบบหมดจริงๆนะไม่ติดเชื้อติดอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นจึงต้องตามผมที่สุด เพราะตอนที่ผมหลุดนะผมหลุดปังเลยผมหมดเลย นะฮะแล้วผมถึงตรัสรู้มาอีกถ้าผมไม่หมดตัวนี้มันจะไปตรัสรู้ยังไงวะผมก็แค่เป็นผู้เดินตามแค่นั้นเอง หรือเป็นแค่จบเฉพาะตน มันต้องหมดเกลี้ยงจริงๆผู้ที่มาถึงตรงเนี้ย มันต้องทีเดียวเลยนะฮะแล้วก็ตรัสรู้ด้วยนะ นะฮะไม่ตรัสรู้ตรงนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะมานั่งเล่าเรื่องแบบนี้อย่างนั้นคนจะก๊อปปี้คำพูดผมหมดเลย เพราะมันใช่ไง สิ่งที่ผมพูดปฏิเสธไม่ได้ แต่ที่มันปฏิเสธมันด่าผมอยู่คือด่าตรงเนี้ย ในการใช้ชีวิตของผมในการที่ผมพูดจาเพราะไม่เพราะอะไรอย่างเนี้ย ในการดื่มกินเหล้าดื่มเหล้านอน แต่นอนกับลูกกับเมียผมก็ไม่เคยนอนให้มันเห็นหรอกแต่ผมก็อยู่กับครอบครัวแต่มันก็คิดไปอะความคิดของมันอะ แค่นั้นเองที่มันติดแต่มันไม่ติดในธรรมะผม คนพวกเนี้ย เพราะมันเอาไปสอนกันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ไม่เห็นเลย เปิด TikTok ดูสิ ทุกวันเนี้ยใช่ไหมอาจารย์ดม ลองดูดิไม่ต้อง TikTok แล้ว YouTube ตรงไหนมันก็พูดลักษณะผมนี่แหละ แล้วไอ้คนติดตามกับลักษณะผมนี่แหละ นั่นแหละเพราะว่ามันง่ายมันเรียบง่ายแล้วมันจะกระจายไปเยอะกว่านี้นะผมบอกเลย ผมบอกอ้าวหลงกันไปพวกมึงอ่ะ กูแค่สมมุติขึ้นมา เหมือนพระเจ้าสมมุติขึ้นมาสอนคนสมัยพุทธกาลมันยังหลงกันมาถึงปัจจุบันนี้เขียนเป็นพระไตรปิฎกมานั่งท่องจำกันถึงทุกวันนี้อ้างพระเจ้าอ้างพระเจ้าอยู่นั่นนะแต่มันไม่เคยเห็นตัวพระเจ้าไม่เคยศรัทธาอะไรพระเจ้าหรอก มันมีแต่ได้ยินว่าพระเจ้าเหาะได้ดำดินได้มีคุณวิเศษอะไรมันเคยได้ยินแต่แบบนั้นแล้วมันก็เชื่อแบบนั้นแหละ มันไม่เคยมองว่าเอาพระเจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่หว่าพระองค์ก็คลอดออกมาจากครรภ์มารดา แล้วก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันนี่ มันลืมมองตรงนี้จุดนี้ไปนะฮะ มันไปยึดเอาคุณวิเศษทางสิ่งที่มันได้ยินได้เห็นได้อะไรนะ ได้กลิ่นความเชื่อความจำไปยึดเอาขันธ์หมดเลย พุทธเจ้าท่านสอนว่าดับอุปทานตรงนี้มึงจะปกติเลยมึงจะกลับมาเป็นมนุษย์อ่ะ แล้วมึงจะเห็นเราตถาคตที่กูสอนมาทั้งหมดอ่ะ ถ้ากูพูดมาทั้งหมดอ่ะ ไอ้ที่ในพระไตรปิฎกมึงจะจับเป็นคำๆที่มึงเข้าใจว่าโอ้โหเย็ดเข้เอ้ย เพราะพวกเธอมันไม่สว่างมันเลยเป็นสัตว์กันอยู่ เที่ยวสอนสัตว์สอนสัตว์ ถึงมันถึงไม่เข้าใจผมกันมองผมไม่ออกเลยคนพวกนั้นอ่ะอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายยิ่งมองไม่ออก นะฮะเพราะมีลูกศิษย์กันเต็มไปหมดอ่ะ ศรัทธากันอ่ะ ศรัทธาอะไร ไปนั่ง ทำสมาธินั่ง ฟัง มันคิดมันปรุงมันแต่งถูเอ้ยมันก็ก๊อปกูไปทั้งนั้นแหละมึงไปฟังเอาอะไรมา แล้วก็บอกกันว่าแค่รู้พ้นทุกข์อะไรนั่นมันจะไปพ้นได้ไง มึงก็รู้มาตั้งแต่เกิดแล้ว พ่อแม่ก็สอนมึงก็รู้มาหมดแล้วครูบาอาจารย์ก็สอนเรื่องทุกอย่างมึงก็รู้ก็จำมาหมดแล้วเนี่ย แล้วมันจะไปพ้นยังไงมันแค่มาฟังธรรมะอย่างนี้พ้นจะบ้าหรือเปล่า มึงยังดับตัวสัตว์นั้นไม่ได้เลย ปัญญาที่แท้จริงตัวสุดท้ายมันยังไม่เกิดเลย มีแต่ปัญญาจากสัญญาทั้งนั้นน่ะ ถ้าปัญญาตัวซ้ายเกิดมันวาบเดียวนั่นน่ะมันเข้าใจทั้งหมดนั่นแหละ สว่างตรงนั้นน่ะ มันเหมือนหลุมมืดๆน่ะ ที่มันมืดมิดหมดเลยน่ะในโลกไปเนี่ย แล้วป้าจุด ไฟดวงนึงแม่งใหญ่เท่าดวงอาทิตย์อ่ะ แค่นั้นแหละแล้วก็สว่างหมดแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วป้าจะเดินไปไหนก็ไปได้หมดแหละ ไม่ใช่มาจุดเทียนแค่เนี้ยเดินได้แม่งอยู่แค่นั้นแหละทั้งอื่นก็ยังมืดอยู่ ผมถึงบอกว่าโอ้ยผมพูดไปแม่งไอ้พวกเนี้ยแม่ง ยังหลงยังโง่แม่ง คลิปเนี้ยแม่งออกอากาศ